LOVEiS Music Foundation เปิดคลาสดนตรีสร้างพื้นฐานสู่เส้นทางศิลปิน LOVEiS Music Foundation มูลนิธิเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมวงการเพลงไทย พร้อมเปิดโอกาสให้กับ น้องๆที่มีความสนใจในดนตรีได้เข้ามาฝึกฝนและพัฒนาทักษะทางดนตรีในคลาสการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้งคลาสร้องเพลงคลาสตีกลองคลาสกีตาร์และคลาสคีย์บอร์ดเพื่อสร้างพื้นฐานดนตรีเติมเต็มความฝันศิลปินให้กับทุกคน มูลนิธิ Love is Music เกิดขึ้นจากปณิธานและก่อตั้งโดย คุณเทพอาจกวินอนันต์ที่ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมให้ เยาวชนได้เรียนรู้และพัฒนาความสามารถทางด้านดนตรีได้อย่างมืออาชีพและมีคุณภาพ ผ่านการมอบทุนการศึกษา มอบเครื่องดนตรีให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน และเปิดการเรียนการสอนดนตรีเป็นการสร้างสังคมของการสนับสนุนด้านดนตรีให้กลุ่มเป้าหมายอย่างสร้างสรรค์และมีคุณภาพผลักดันดนตรีสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย โดยคลาสดนตรีที่ทางมูลนิธิเปิดสอน ก็มาพร้อมกับหลักสูตรที่เข้มข้น ในคลาสที่หลากหลายทั้ง คลาสร้องเพลงการเรียนร้องเพลงสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกฝนทักษะการร้อง การพัฒนาการใช้เสียงและการแสดงออกทางดนตรี คลาสตีกลองสำหรับผู้ที่หลงใหลในจังหวะและจิตวิญญาณของการตีเครื่องดนตรี คลาสกีตาร์ให้ผู้เรียนมีพื้นฐานที่ดีในการเล่นดนตรี เรียนรู้การอ่านโน้ต การจับคอร์ดและการเล่นเพลงต่างๆ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญในวงการดนตรี คลาสคีย์บอร์ดกับการฝึกทักษะการเล่นเครื่องดนตรีที่เป็นที่นิยม ในคลาสเรียนของมูลนิธิจะได้เรียนรู้จากคนดนตรีตัวจริงอย่าง ครูออมสรรัตน์ลิมปนพรัตน์นักร้องนำจากวงเทเล็ก TELEXS ที่ร้องเพลงในวงการมากว่า 10 ปี และยังมีครูมากประสบการณ์ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินหลายๆ คน นอกจากนี้ทางมูลนิธิให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่สนุกสนานและสร้างแรงบันดาลใจสำหรับนักเรียนแต่ละคน นอกจากนี้ยังมีโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงดนตรีและการเปิดโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ได้แสดงผลงาน ซึ่งสามารถช่วยสร้างความมั่นใจและประสบการณ์ให้กับผู้เรียน และวันนี้ LOVEiS Music Foundation พร้อมแล้วที่จะมอบโอกาสให้เด็กและเยาวชนที่อายุไม่เกิน 16 ปีมาสมัครเรียนคลาสสด ดนตรีเพื่อฝึกฝนทักษะพัฒนาตนเองและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อย่ารอช้า มาสมัครเรียนได้ที่ Line Official @LOVEiSFoundation เพราะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีพื้นฐานหรือเพิ่งเริ่มต้น ความฝันในการเป็นศิลปินดนตรีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมที่ LOVEiS Music Foundation สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับมูลนิธิ Love is Music ได้ที่ Line OA @LOVEiSFoundation Facebook https://www.facebook.com/loveismusicfoundation เว็บไซต์ https://loveisfoundation.or.th/